ครับสวัสดีครับครับ CZ เป็นปืนที่ผมจะซื้อแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อ แล้วผมก็พลาดท่าให้ก๊อก Gen 3ไป <laughs> พลาดท่าให้ก๊อกคอมมานโด Gen 3ไปอันนี้ เปิดกล่องมาเนี่ยทีนี้ดูเดี๋ยวผมกดตัวปืนเนี่ยฝ่ามือก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วก็มีการแต่งมานิดหน่อยเพราะว่าเจ้าของเขาติด ลายสากเพราะว่าลายเดิมเนี่ยหนามมันจะคมนิดหนึ่งนะครับทีหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูว่าแม็กเนี่ยที่เขาให้มานะครับ ครับโอเค มาเริ่มจากบนเลยศูนย์ปืนนะครับก็เป็นศูนย์กึ่งยิงเป้าไม่ทราบจะเห็นแบบแล้วก็ศูนย์หน้าเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ครับศูนย์นี้นะครับส่วน ช่องคลายปลอกนะครับช่องคลายปลอกเนี่ยค่อนข้างปืนเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับเพราะว่าเราเคลียร์มาก่อนแล้วตัวช่องคลายปลอกเนี่ยปาดน้อยกว่าก๊อกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก๊อกว่าก๊อกปาดยังไงนะครับทำไงนะครับ ก๊อกเนี่ยจะปาดเยอะหน่อยเพราะว่าแต่ก๊อกเป็นเฉพาะคอมมานโดนะครับที่ปาดเยอะขนาดนี้แต่ตัวเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาทำบ่าเล็กๆไว้นิดเดียวทำองศาไว้นิดเดียวแล้วก็ชิดซึ่งก๊อก gen อื่นก็เป็นเงี้ยเวลา เพื่อจะให้ลำกล้องลดตัวมาขัดก่อนนะครับแต่ช่องคลายปลอกก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็ขอล้างปลอกเขาจะยาวนิดนึงแล้วฝังอยู่ด้านในส่วนด้านเนี้ยด้านหน้ามีคางก็จะมีร่องตัวนี้แล้วก็จะมีสำหรับติดอุปกรณ์เพิ่มเติมดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีคางแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรไปเปลี่ยนศูนย์โรงงานออกแต่ตรงหน้าโป่งไกเนี่ยมีให้เราเบรกมือเวลาเราจะต้องกระชับเนี่ยค่อนข้างจะกระชับมากแล้วก็ ไกก็เป็น safe action นะครับ safe action นะครับตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับเดี๋ยวดึงให้ดูเดี๋ยวแฟนๆเกิดจะตกใจนะครับ เวลาลั่นไกแล้วเนี่ยนกจะชิดโครงก็เหมือนก๊อกกันแหละครับ safe action ตัวคันค้างสไลด์เดี๋ยวผมจะลองดูว่า หนักไม่หนักแค่ไหนนะครับแป๊บนึงนะครับ จะลองดูนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนึงนะครับ แป๊บนึงขออีกทีนึง ข้างซ้ายข้างขวารู้สึกจะทำงานต่างกันนิดมันอาจจะเป็นปืนใหม่ ข้างนี้รู้สึกจะปลดง่ายกว่าแต่ข้างนี้ผมดูทีนึง ข้างนี้จะสูงหน่อยก็จะปลดง่ายแต่ถ้าเราปลดไม่ออกเนี่ยเราก็ใช้วิธีดึง นะครับก็จะง่ายกว่า สปริงแถวเดียวนะครับCZ นะครับแล้วก็บอกขนาดกระสุนนะครับแล้วก็รุ่น P10C ตัวนี้เป็น NATO นะครับ NATO นี่คือตัวที่พัฒนาจาก Gen 1 อันนี้นี่เป็นถือว่าเป็น Gen 2 นะครับส่วน Serration เนี่ยจะมีด้านหลังจะโยไปด้านหน้ารับกับเขาเรียกว่า สรีระของมนุษย์เวลาเราจะปฏิบัติการดึงสไลด์มันก็จะเข้ากับง่ามมือนะครับแล้วก็มีความคมก็คือจะหลุดยากแต่ว่าถ้าเราจับไม่มั่นคงหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะกินมือได้นิดหนึ่งนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งก็ไม่มีอะไรก็มีตัวสไลด์นะครับปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับขอให้ดูก๊อกนะครับเพราะว่าแฟนเนี่ยกำลังคิดว่าจะซื้อกระบอกไหนถ้าถามผมนะผมจะบอกให้เลยซื้อกระบอกไหนรู้ไหมซื้อมันทั้งสองกระบอกนะครับ อันนี้แซวคุณดูก๊อกนะครับก๊อกสั้นนิดเดียวนะครับก๊อก Gen 3 คอมมานโด สั้นนิดเดียวแต่เนี่ยแต่ใหญ่นะแต่เนี่ยเล็กแต่ยาวเกิดอะไรขึ้นเวลา grip เนี่ยต้องบอกว่าเวลา grip ทั้งสองมือเนี่ย ต้องยอมรับว่า P10C เขา grip ได้ดีกว่าเพราะว่า undercut ตรงเนี้ย อีกอย่างด้ามเขา ด้ามยาวกว่าแล้วเรียวกว่าเวลาผม grip ปืนเนี่ยผมจะ grip ด้วยมือขวาเนี่ยแล้วก็ปุ่มปลดแม็กนี่ก็ไม่ได้ขวางมือนะครับแล้วพอ grip ด้วยมือซ้ายเนี่ยพอ grip มือซ้ายเนี่ยตรงโคนมือผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปโดน ปุ่มปลดแม็กแต่ว่าถ้าเป็นก๊อกเนี่ยด้าม อ้วนปั๊บเนี่ย undercut ตรงเนี้ยมันก็ติดนิดนึงแหละแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการยิงหรอกแต่นี่เราเล่าให้ฟังแล้วก็ ปัญหาไม่เวลาเกิดยิงฉุกเฉินอันนี้บอกว่าไม่มีปัญหานะครับแล้วปลดง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองปลดแบบลอยนะ แบบนี้นะครับ โอเคก็ได้นะครับ ที่เช็คที่ต้นฉบับเลยนะครับโรงงานของ CZ แต่เดิมที่เขามีชื่อเสียงแต่ก็มีโรงงานที่อเมริกาละทีนี้เราจะมาปลด ดู magazine นิดหนึ่งตัว magazine เนี่ยตัวเนี้ยเขาเป็นตัวแถมแต่งเพิ่มกระสุนเดิม15ก็ขึ้นมาเป็น16นัดอันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับก็อันนี้เป็นของแถมแล้วก็มีหลังด้ามเนี่ยที่เวลาเราเปลี่ยนเพื่อเพิ่มความหนาแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนกันละครับแล้วก็แถมลูก dummy มานะครับแล้วก็อันนี้เป็น primer ของลูก dummy นะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ทำอะไรนะครับแล้วก็ทีนี้เราจะมาถอดปืนนะครับว่า วิธีการถอดเนี่ย ตัวถอดเนี่ยดึงง่ายกว่าของก๊อกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว guide rod เนี่ย ก็สปริงแถวเดียว รู้สึกว่าหนักนะครับเข้าใจว่าตัวนี้เป็น guide rod โลหะแล้วล่ะครับเพราะว่า ดูแล้วเป็นแกนโลหะเพราะว่ามีน้ำหนักพอใช้ได้เลยนะครับส่วนโครงสร้างภายในเนี่ยก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกับยี่ห้ออื่นเขาอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็ตัวเตะปลอกเนี่ยก็ใหญ่ใหญ่แข็งแรงมากตัวเตะปลอกนะครับแล้วก็ตะกี้ที่เราปลดทั้งสไลด์เนี่ยฝั่งนี้จะเห็นว่าจะชิดมากส่วนฝั่งนี้จะมีระยะหาทีนี้มาดูลำกล้อง โอ้ลำกล้องแบบ หนาเบ้อเริ่มเพิ่มนะครับอันนี้ขอใช้ศัพท์วัยรุ่นหน่อยนะครับหนาแล้วก็ข้างปากลำกล้องเขาจะคลาวคือ ทำ slope เวลาลำกล้องถูกกระแทกอะไรเนี่ยมันก็ไม่กระทบตะกี้ที่บอกว่าเขาปาดนิดเดียวเนี่ยประมาณมิลเดียวเองมิลเดียวเพื่อจะกดเวลาสไลด์เราดึงเนี่ยเพื่อจะกดลำกล้องลงเพื่อ ลำกล้องลงแล้วก็ขัดกรตามปกตินะครับแล้วก็ ผมขอลองอันนี้เป็นรูปเพื่อการพาณิชย์นะครับก็ ปกติดีนะครับปกติดีแล้วก็จะลองลูกซ้อมด้วยมันเป็นยังไงก็ไม่มีอะไรครับปกติดีนะครับแต่ว่าก็หลังสังเกตเห็นว่าจานท้ายของปลอกทองมันจะหนากว่าจานท้ายของลูกซ้อมนิดนึงแหละ อันนี้ก็อาจจะแต่ก็ไม่มีผลต่อขอล้างปลอกหรอกผมกล้าบอกเลยทั้ง CZ ทั้งก๊อกเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคัดปลอกหรอกแล้วก็โครงสร้างภายในแข็งแรงนะครับแล้วก็ มาดูตัวเตะกระสุนก็ค่อนข้างจะสูงสูงเลยครับตัวนี้สูงก็คือตัวป้อนกระสุนแล้วก็รูด้าน guide rod เนี่ยเป็นรูเล็กก็แข็งแรงนะครับแต่รูหนามากเลยนะครับโอ้โหหนาแบบตันๆเลยแล้วก็ตัวสไลด์เนี่ยหนักมากนะครับแล้วก็ตัวก็ไม่มีอะไรปกติดีมาดู ตัวขอล้างปลอกนะครับทำงานแป๊บนึงนะครับ ว่าจับเรียบร้อยดีไหมผมดูมันดูยากนิดนึงตัวนี้ ขอล้างปลอกก็พยายามจะให้เห็นนะก็เกี่ยวได้เรียบร้อยดีครับเวลากระสุนเขาป้อนเข้ามาก็โอเคใช้ได้นะครับก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็มาลงทดสอบแล้วกล้องหนามากครับเพราะว่าตัวเนี้ยตัว NATO เนี่ย ก็เข้าบรรจุในหน่วยราชการทหารแล้วก็หน่วยตำรวจแล้วก็อีกหลายๆหน่วยแล้วก็อีกหลายๆประเทศนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองบรรจุประกอบนิดนึง งงนะครับด้านนี้ใช่ไหมข้างหน้าโอเคมีงงนะครับเพราะไม่ใช่ปืนผม ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองว่า เวลาประกอบเหมือนกันครับตัวพวกนี้จะเป็นปืน frame เป็นโพลิเมอร์เราจะไล่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นโครงเหล็กเนี่ยจะไล่จากหัวนะครับแต่ต้องระวังนะครับเวลาเราไล่เนี่ยถ้าเราไล่ไม่ดีเนี่ยถ้ามันตะแคงเนี่ยมันจะติดนะครับ เคยมีไล่แล้วติดอ่ะ นิดเดียวระยะ คือมีพอเราไล่แล้วติดเนี่ยมันจะตะแคงข้างเนี่ย เวลาแก้ปัญหาผมบอกเลยเผื่อมีมิตรรักแฟนเพลงเนี่ยบางคนติดบางคนเผลอเลยจริงๆแล้วมัวแต่คุยเลยเนี่ยพอไล่ปั๊บเนี่ย ปืนมันเข้าไปข้างเดียวเข้าข้างเดียวเนี่ยดึงหน้าก็ไม่ออกถอยหลังก็ไม่ได้ คุณต้องกั้นใจดึงถอยหลังเพื่อให้กลไกต่างๆเนี่ยเข้าล็อกแล้วก็ลั่นไกทิ้งหนึ่งทีแล้วถึงจะปลดออกมา อันนี้มีประสบการณ์ กันมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปช่วงส่วนแม็กเนี่ยด้านหลังก็จะมีไว้เวลาเกิดแม็กติดขัดเนี่ยเราก็ยังมีที่เหลือสำหรับดึงเพราะว่าเขาคว้านตรงนี้ไว้แล้วก็ค่อนข้างจะป้อนง่ายเพราะว่า ปากเนี่ยเขาแข็งมากนะครับ แต่ความเก่ามันบางตัวมันเก่านะเนี่ย สีไม่เท่ากันน่าจะมีตัวหลงเก่าเข้ามา โอ้โหให้ขอเทดูดิ น่าจะเกิดจากการเก็บนะครับเพราะว่า อันนี้มีเก่าอันนี้มีใหม่ อันนี้สีเก่า เดี๋ยวผมจะลองสีเก่าๆสัก2 นัดหรือ3 นัดก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าน้องเจ้าของบอกว่ามันติดขัดยังไงไม่แน่ใจอันนี้เป้ายังเรียบร้อยอยู่นะครับก็จะดู feeling ตั้งแต่การดึงสไลด์นะครับ ก็ไม่หนักครับสปริงแถวเดียวปกติหนักสปา2ชั้นแล้วก็ไม่หนักนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอยิงด้วยมือขวา มาดู feeling ว่า ศูนย์ค่อนข้างจะเลงง่ายนะครับ นะครับถ้ายิงไม่แม่นในโทษผมนะครับอย่าโทษปืนเขานะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปยิงด้วยมือซ้ายนะครับ มือซ้ายเนี่ยผมไม่ค่อยเห็น หนักแน่นครับไม่น่าเกิดปัญหาอะไรครับดูแล้วยิงแล้วเสียดายกระสุนเลยครับเสียดายถอย แรงนะครับ กระสุนเนี่ยเสียงดังมากแล้วก็รู้สึกว่ามันแรงมากแต่ P10C NATO ตัวนี้กระจายแรงคือด้ามเขาติดจนจังหวะเนี้ยไม่มีความรู้สึกว่าคอปืนเนี่ยมากระแทกมือผมเพราะว่าผมจับแล้วเนี่ยถ้าจะกระแทกมือผมได้เนี่ยต้องเข้าอุ้งมือก่อนพอเข้าอุ้งมือเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้ทำงานเลยคือไม่ถึงมือผมเลยก็ถือว่ารับแรงดีคือรู้สึกเลยเนี่ยกระสุนตัวนี้หนัก หนักกระสุนของ Bullet ตัวเนี้ย หนักแต่ว่า แรง recoil ก็น้อยตัวนี้เป็นมือขวานะครับส่วนนั้นเป็นมือซ้าย2นัด ก็เดี๋ยวผมจะลองยิงด้วยลูกซ้อมแล้วกันจะลองเปลี่ยนแม็กตัวที่2นะครับเพราะว่าแม็กตัวนี้ทำงานเรียบร้อยดีแต่ตอนนี้ใช้ลูกตัวนี้ครับใช้ลูกNRC นะ124 เกรนนะครับกดสไลด์นะ ปลดง่ายนะครับ แตะที่หางเกิดความสงสัยขออีกที พอตอนเรานั่งอยู่เนี่ยมันปลดไม่ถนัดแต่พอเราลุกขึ้นมายืนเนี่ยมันทำงานได้ง่าย แป๊บนะ ขอตัวนี้ค้างก่อน โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนะ อ๋อใช่ครับเป็นข้างเดียวแต่ ถ้าข้างนี้ก็ไม่เท่าไหร่ โอเคเป็นข้างนี้ฝืดนิดนึงนะครับ ยิงด้วยมือขวาก่อนนะครับลูก124 เกรนของ NRC นะครับ เข้า ที่กลาง X ครับลูกอย่างเงี้ยมันเข้าง่ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า แรงขับดินปืนอ่ะมันน้อยกว่าของลูกจริงนะครับ เข้าไปที่กลุ่มกลางทั้งหมดนะครับมาดูครับยิงแล้วไม่ผิดหวังแล้วก็ยิงได้เร็วครับยิงทะลุนะครับนี่ผมยิงก็ไม่ได้เล็งนานนะครับค่อนข้างจะแม่นแม่นมากเลยเดี๋ยวผมมีลูก นะครับอีกสัก2ลูกเป็นจะลองเปลี่ยนแม็กจะใช้ลูกFMJ ของเพื่อการพาณิชย์นะครับ124 เกรนเหมือนกันเป็นลูกจริงก็น่าจะมีความหนักเท่ากับ ของ Bullet JHP นะ อันนี้เป้าอยู่ระยะนี้นะครับเดี๋ยวจะลองดู P10C เนี่ยสร้างมาเพื่อ เป็นปืนต่อสู้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ feeling ต่างๆเนี่ย แข่งกับก๊อกก็เหนื่อยเสียง มีคำล้อเล่นของฝรั่งนะครับไม่ใช่ผมนะครับแฟนก๊อกอย่าโกรธเขาบอกว่ามันเกิดมาเพื่อฆ่าก๊อกแต่ว่าแพ้ก๊อกตรงไหนรู้ไหมรุ่นมันน้อยก๊อกก็รุ่นเต็มเลยจริงๆแล้วผมบอกว่าดีทั้งคู่ซื้อมาทั้งคู่เลยครับหมดเรื่องไปแล้วก็คุณก็จะมีความสุขนะครับแล้วก็ได้ปลดได้ง่ายมากยิงด้วยมือซ้ายก่อนนะครับหนึ่งนัด เนี่ยเสียงดังมากเลย แล้วก็ไปอยู่ในกลุ่ม X กันแหละ เนี่ยคือลักษณะลูกจริงมันรู้สึกได้เลยว่าตั้งแต่เสียงถามว่าปืน9 ม.ที่ยิงแล้วออกเสียงแบบนี้ มีจุดสังเกตคือ1เขารีดกระสุนเขารีดในสเปคที่สุดขีดแล้วคือจุด error แทบจะไม่เหลือแล้วคือระยะ เล็กที่สุดกับใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาลงมาที่ระยะเล็กที่สุดเชือก เขาเรียกเต็มสเกล งั้นเสียงมันจึงจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมดูด้วยมือขวานะครับ หลุดมือครับลูกนี้นะครับอันนี้ปืนแบบ นะครับ นัดอีกนัดหนึ่งเข้าไปเกาะกับเพื่อนแต่นัดนี้ยิงด้วยมือขวาหลุดเพราะว่าเกิดอาการเขาเรียก human error นะครับปืนปฏิบัติการดีแล้วก็ลิ้นแม็กเนี่ย ก็เป็นสีส้มนะก็จะเห็นง่ายเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เข็มตีชนวนเขาเป็นยังไงนะครับก็พยายามให้ดูก็ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ลึกโอเคครับเดี๋ยวผมจะขอดู feeling อีกตัวหนึ่งคือยิงเร็วนะครับยิงเร็วจะเปลี่ยนกระสุนเมื่อไหร่ รู้ไหม มีคนถาม เขาบอกว่าเปลี่ยนถ้าคุณไม่มั่นใจเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนทันที ไม่มีสเกลนะ คือไม่มั่นใจเมื่อไหร่เปลี่ยนทันทีแต่กระสุนเนี่ย สิ่งอะไรที่ทำให้ไม่มั่นใจ1ความชื้น2น้ำมัน3ความร้อนมีหลายท่านที่เก็บปืนไว้ในรถนานๆแล้ว มันอุ่นมันร้อนดินปืนเสื่อมนะครับโอเคนะครับมาลองดูนะครับ โอเคพร้อมนะครับ โอเคครับ โอ้ feeling นี่สากระจายครับนะครับเป็นลูกจริงนะครับ อันนี้ของเดิมยิงเร็วก็อยู่ในจุดตายเนี่ยประมาณ1 2 3 4แล้วก็5และ6มานี่นะครับอยู่ในขวด แล้วมันก็ยังไม่สากระจายเดี๋ยวขอต่อด้วยลูกซ้อมนะครับลูกซ้อมอีกสัก6นัดนะครับที่เป็นลูก NRC นะครับเพราะว่าตะกี้เนี่ยมันเป็นลูกที่แรงนะครับลูกแรงเนี่ยการคุม recoil คุมยากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับ ครับโอเคครับ ไปหลังเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ ทดสอบนะครับ โอ้ไฟแลบเลยครับ ก็ได้ feeling แล้วก็ยับเยิน ก็อยู่ที่นี่บางส่วนแล้วก็มีหลุดออกมานี่รู้สึกหลุดนี่กับหลุดนี่สองที่ถือว่า feeling ในการยิงเร็วฝากชีวิตไว้ได้ครับกับ CZ P10C นะครับเดี๋ยวผมกดนิดนึงนะครับว่า เป็นปืนที่ ไว้ใจได้แล้วก็ถ้าเป็นกระบอกแรกและกระบอกเดียวก็สารพัดประโยชน์แล้วก็ฝากชีวิตไว้กับเขาได้นะครับเขาเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ